การผันวรรณยุกต์อักษรกลาง
สูงกลางต่ำนี้ อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ แบ่งเป็นสามหมวดให้จำ อักษรไทยมีต่ำกลางสูง
โออักษรสูง อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัว ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โออักษรกลาง อักษรกลางนั้นมีเก้าตัว ไก่จิกเด็กตาย เด็กตาย บนปากโอ
และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำ สามหมวดรวมกันพยัญชนะสี่สิบสี่ตัว สามหมวดรวมกันพยัญชนะสี่สิบสี่ตัว
สวัสดีครับน้องๆ ฟังเพลงสนุกสนุกไปแล้ว วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับการผันวรรณยุกต์อักษรกลางกัน น้องๆเอานิ้วโป้งและนิ้วชี้ แตะที่ลำคอ แล้วออกเสียงพยัญชนะที่เป็นอักษรกลางไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจาก กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ต่อไปเรามาทบทวนวรรณยุกต์กันดีกว่าครับ วรรณยุกต์มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่รูปด้วยกันน้องๆยังจำกันได้หรือเปล่าเอ่ยเราลองไปทบทวนวรรณยุกต์เหล่านี้ไปพร้อมๆกันดีกว่าครับเริ่มจาก ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา น้องๆรู้ใช่ไหมครับว่าไม้เอกไม้โทไม้ตรีและไม้จัตวานั้นเป็นรูปของวรรณยุกต์แต่เวลาออกเสียงนั้นวรรณยุกต์จะมีอยู่ห้าเสียงด้วยกันคือ เสียงสามัญซึ่งไม่มีรูป เสียงเอกรูปเอก เสียงโทรูปโท เสียงตรีรูปตรีและเสียงจัตวารูปจัตวา ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าอักษรกลางสามารถผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมดห้าเสียง เสียงสามัญซึ่งไม่มีรูป เสียงเอกรูปเอก เสียงโท รูปโท เสียงตรีรูปตรี และเสียงจัตวารูปจัตวา เรามาหัดอ่านการผันวรรณยุกต์อักษรกลางกันนะครับ เริ่มจากคำว่า กา สามารถผันได้เป็นกา กา ก้า กา กา ตีสามารถผันได้เป็นตีตี ตี้ตีตี ดูสามารถผันได้เป็นดูดู ดูดูดู แบ สามารถผันได้เป็นแบ แบ แบ้ แบ แบ โต สามารถผันได้เป็นโต โต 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 ไป สามารถผันได้เป็นไปไป ไป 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 น้องๆครับเรามาอ่านทบทวนการผันวรรณยุกต์อักษรกลางกันนะครับกา กา ก้า กา กา ตี ตี ตี้ ตี ตี ดู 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 แบ แบ แบ้ แบ แบ โต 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 ไป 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 ไป
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้เติมเสียงที่ขาดหายไป เสียงสามัญ ดู เสียงเอก เสียงโท ดู เสียงตรี เสียงจัตวา ดู น้องๆครับ อักษรกลางนั้นเราสามารถผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมดห้าเสียงด้วยกัน คือ เสียงสามัญซึ่งไม่มีรูป เสียงเอก รูปเอก เสียงโท รูปโท เสียงตรี รูปตรี และเสียงจัตวา รูปจัตวา เรามาดูเฉลยกันดีกว่าครับ ว่าน้องๆคนเก่งตอบถูกกันไหมเอ่ย เสียงสามัญ ดู เสียงเอก ดู เสียงโท ดู เสียงตรี ดู เสียงจัตวา ดู เสียงสามัญ เสียงเอก ไป เสียงโท ไป เสียงตรี ไป เสียงจัตวา เสียงสามัญ ไป เสียงเอก ไป เสียงโท ไป เสียงตรี ไป เสียงจัตวา ไป เสียงสามัญ แบ เสียงเอก แบ เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา แบ เสียงสามัญ แบ เสียงเอก แบ เสียงโท แบ เสียงตรี แบ เสียงจัตวา แบ เสียงสามัญ กา เสียงเอก เสียงโท ก้า เสียงตรี กา เสียงจัตวา เสียงสามัญ กา เสียงเอก กา เสียงโท ก้า เสียงตรี กา เสียงจัตวา กา เสียงสามัญ เสียงเอก ตี เสียงโท เสียงตรี ตี เสียงจัตวา ตี เสียงสามัญ ตี เสียงเอก ตี เสียงโท ตี้ เสียงตรี ตี เสียงจัตวา ตี กำลังสนุกเลยครับน้องๆ เวลาหมดซะแล้ว ไว้พบกันในครั้งต่อไปนะครับ อ้อ น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ จะได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ใบงานอักษรกลางนะคะ ก็ จะให้นักเรียนนะคะ เขียนพยัญชนะที่เป็นอักษรกลางแล้วก็ผันวรรณยุกต์นะคะ ในต้นไม้นะคะที่เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนพยัญชนะที่อยู่ในอักษรกลางนะคะ ทั้งหมดเก้าตัวนั่นเองนะคะ มีตัวอะไรบ้างนะคะ ให้เด็กๆศึกษาจากคลิปวิดีโอที่ครูได้ส่งไปให้ดูนะคะ แล้วก็เขียนจำนวนอยู่ตรงนี้ด้วยว่ามีกี่ตัวนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆเลือกหนึ่งคำนะคะ จะต้องเป็นคำที่มีพยัญชนะในอักษรกลางนะคะ อย่างเช่นคำว่า คำว่ากา คำว่าตา คำว่าดู คำว่าใจ หรือ คำอื่นๆ คำไหนก็ได้นะคะ ที่ เขียนด้วยพยัญชนะอักษรกลางนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆผันวรรณยุกต์นะคะ เสียงเอกก็คือให้เติมด้วยไม้เอกนะคะ เสียงโทก็เติมไม้โท เสียงตรีก็เติมไม้ตรี และเสียงจัตวาก็เติมไม้จัตวานั่นเองค่ะ สุดท้ายก็คือ ให้เด็กนะคะ เขียนชื่อชั้นและก็เลขที่ให้ครูด้วยนะคะ สำหรับใครที่ไม่สามารถปริ้นได้นะคะ ครูอนุญาตให้เด็กๆวาดลงกระดาษ เอ สี่ หรือว่า ถ้าไม่มีกระดาษ เอ สี่ สามารถทำลงในสมุดได้เลยนะคะ สมุดวิชาภาษาไทยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ